หลังจากที่พระเอกได้ใช้พลังของเขาในการปรับแต่งพลังในร่างกายของเจ้าสำนักสาวสวยผู้นี้ไปแล้วในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งในด้านร่างกายของเธอพลังจิตก็แข็งแกร่งขึ้นมาอย่างมากในด้านความแข็งแกร่งของเธอก็อยู่ในระดับทองคำแล้วเรียบร้อยนะครับในตอนนี้ก็ใกล้จะเลื่อนขั้นไปอยู่ในระดับหยวนอิงแล้วตัวเธอก็เลยได้ถามชื่อเสียงเรียงนามกับพระเอกเลยนะครับกล่าวขอบคุณว่าพระเอกนั้นคือใครมาจากไหนกันแน่ซึ่งพระเอกเลยได้ตอบไปอย่างรอเท่ว่าตัวข้าน่ะเป็นคนที่มาจากนิกายเทียนหลังมีนามว่าชูหยางยังไงล่ะก็เลยทำให้เธอนั้นที่ยินชื่อเสียงพระเอกแล้วก็รู้เลยนะครับว่าพระเอกนั้นจะเป็นอาจารย์ปู่ของเธอแน่นอนเพราะว่าอาจารย์ของเธออีกทีนึงก็จะเป็นลูกศิษย์ของพระเอกนั่นแหละครับผมซึ่งอาจารย์ของเธอก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็จะเป็นแม่นางเหลียนเชียนะครับในตอนนี้แม่นางเหลียนเชียก็ไม่รู้นะครับว่าตายไปหรือยังพระเอกเลยมาที่นี่เพื่อมาตามหาเธอนะครับแต่สุดท้ายก็ได้มาเจอศิษย์และก็นิกายของเธอที่ตั้งไว้อยู่ในสถานที่แห่งนี้เพื่อตามหาเจตจำนงของแม่นางเหลียนเชียศิษย์ของเขาที่ทิ้งเอาไว้ซึ่งพวกเขาเองก็ไม่ได้ขาดพระเอกนะครับเพราะมันก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ของพวกเธอนั้นทิ้งเอาไว้และสถานที่แห่งนั้นเป็นสถานที่ต้องห้ามไม่มีใครที่จะสามารถเข้าไปได้รอเพียงแค่พระเอกเท่านั้นนะครับที่จะเข้าไปในสถานที่แห่งนั้นก่อนที่พวกเขาเองจะพาพระเอกมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นไปและพอพระเอกนั้นมาถึงนะครับก็ดูเหมือนว่ามันจะมีพลังวิญญาณสุดแข็งแกร่งที่คอยปกป้องสถานที่แห่งนี้เอาไว้พอพระเอกนั้นได้สัมผัสดูก็ได้พบว่าในสถานที่แห่งนี้มันมีสัตว์วิญญาณสุดแข็งแกร่งนะครับคอยปกปักรักษาอยู่และมันก็ยังอยู่ในใต้พื้นดินแห่งนี้อีกด้วยซึ่งพระเอกไม่รอช้าทำการปลดปล่อยพลังฝ่ามือเดียวพังบึ้มลงทีเดียวนะฮะก็เรียกเลยว่าพื้นดินนี้เป็นรูโหว่เลยก็ว่าได้ก่อนที่พระเอกนั้นจะได้มุ่งเดินทางลงไปซึ่งก็ไม่ได้ให้ศิษย์ของเขาลงไปตามนะครับผมเพราะในสถานที่แห่งนี้ก็เรียกกันเลยว่าอันตรายมากๆในด้านความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่สามารถรับมือกับสัตว์วิญญาณนี้ได้แน่นอนซึ่งพระเอกพอได้มาถึงแล้วนะครับก็ได้มาเจอกับสัตว์วิญญาณจริงๆก็จะเป็นสัตว์วิญญาณแมงกะพรุนสายฟ้าตัวมันเองไม่รอช้าที่ทำการพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปถึงแม้ว่าการโจมตีของมันไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้เลยทุกการโจมตีก็เรียกได้เลยว่าพระเอกยืดแอคอย่างหล่อที่สร้างพลังโรบาเลียขึ้นมาป้องกันการโจมตีของมันได้ทุกรูปแบบเลยนะครับสัตว์วิญญาณหมื่นปีก็ไม่สามารถทำอะไรพระเอกได้แม้แต่นิดเดียวนะครับแต่ถึงแม้การโจมตีพลังจิตของมันที่ปลดปล่อยหรือว่าพลังมนต์เสน่ห์ที่ปลดปล่อยออกมานะครับไม่ได้ผลกับพระเอกเลยรวมถึงแม่นางชิงชูด้วยนะครับแต่ถ้าว่าคนที่ได้รับผลกระทบก็จะเป็นศิษย์สาวทั้งสองนะครับผมพวกเธอเองก็ไม่ได้มียาแก้พิษจากพระเอกต่างจากที่แม่นางชิงชูก็ได้รับยาแก้พิษจากพระเอกแล้วนะครับสามารถป้องกันพิษได้ทุกรูปแบบแม้กระทั่งพิษที่แข็งแกร่งขนาดไหนไม่สามารถทำอะไรพวกเขาได้ในตอนนี้นะครับจึงทำให้สาวสวยทั้งสองพวกเขาเองก็ไม่ได้รับยาแก้พิษจากพระเอกก็เลยแบบทำให้พวกเขาโดนมนต์สะกดไปแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ก็ยังดีที่แม่นางชิงชูมียาแก้พิษอยู่แล้วก็เลยเอายาแก้พิษให้แก่ทั้งสองคนได้กินไปนะครับจนสุดท้ายทั้งสองคนก็เลยแบบกลับมาเป็นปกติจนได้ส่วนทางด้านของพระเอกในตอนนี้ถึงแม้ว่าปีศาจแมงกะพรุนหมื่นปีจะพยายามที่พุ่งเข้าโจมตีพระเอกไป แต่สุดท้ายการโจมตีของมันไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้ และเพื่อที่จะจัดการพระเอกไปนะครับตัวมันเองรวบรวมพลังทั้งหมดอยู่ในสถานที่แห่งนี้และก็ได้พุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปแรงระเบิดเกิดขึ้นอันมหาศาลนะครับตูมพลังออร่าแสงสีทองพุ่งขึ้นไปบนฟ้านะครับแต่ระเบิดกลายเป็นพลุเอาไม่ใช่ละคนละเรื่องแหละจึงทำให้พลังที่ถูกปลดปล่อยออกมาอันรุนแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่นางชิงชูตัวเธอเองก็ถึงกับแบบว่าเวอร์กัดไปเลยนะครับพลังนี้มันน่ากลัวเกินกว่าที่เธอนั้นจะสามารถรับได้อาจารย์ของเราจะแข็งแกร่งขนาดไหนกันเนี่ยยังไม่รู้ถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของพระเอกนะครับว่าที่จริงแล้วพระเอกนั้นเทพขนาดไหนนะครับก็แบบรู้เพียงแค่พระเอกให้ได้รับรู้เท่านั้นแถมหลังจากที่ทั้งสองสาวนั้นได้ตื่นขึ้นมาแล้วตัวพวกเธอนั้นก็รู้สึกทึ่งมากๆนะครับก่อนหน้านี้เหมือนว่ากำลังโดนมนต์สะกดไปแต่ทำไมถึงสามารถมีชีวิตรอดกลับขึ้นมาได้อีกครั้งนะครับมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ฟะเนี่ยแม่นางชิงชูก็เลยได้อวยพระเอกไปเต็มระบบนะครับก็เพราะว่าเป็นเพราะอาจารย์ของเรายังไงล่ะอาจารย์บรรพบุรุษสู้อย่างของเราตัวเขานั้นเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุไม่ว่าจะเป็นยารูปแบบไหนสามารถสร้างขึ้นมาได้หมดและก็ยังเพิ่มความแข็งแกร่งเลื่อนระดับพลังของพวกเราได้อีกด้วยก็เลยทำให้พวกเธอก็แบบมีความตื้นตันมีความแบบเป็น เอฟ ซี พระเอกมากกว่าเดิมนะครับส่วนทางด้านของพระเอกหลังจากที่กำราบปีศาจแมงมุมหมื่นปีได้พระเอกได้นำเอาสมบัติชิ้นหนึ่งนะครับเป็นสมบัติของศิษย์เก่าของเขาแม่นางเหลียนเชียก็จะเป็นปิ่นปักผมของเธอนั่นแหละครับผมให้ปีศาจตัวนี้ได้สัมผัสดูว่าตัวเขานั้นก็คืออาจารย์ของเหลียนเซียเจ้านายของเขานั่นเองนะครับก็เลยทำให้ปีศาจตัวนี้หลังจากที่ได้สัมผัสรับรู้แล้วว่าพระเอกนั้นก็คืออาจารย์ของเขาจริงๆหลังจากที่ได้เจอปิ่นปักผมนี้นะครับก็ทำให้ตัวเขาเองก็เลยได้นำเอาคัมภีร์บางสิ่งบางอย่างให้แก่พระเอกไปแถมหลังจากที่พระเอกนั้นได้เคลียร์ปัญหาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้สัตว์วิญญาณมาเพิ่มเป็นสัตว์วิญญาณผู้พิทักษ์ของนิกายเทียนหลานสัตว์วิญญาณหมื่นปีแมงกะพรุนนะครับตัวเล็กน่ารักกระจิตริดเลยก็ว่าได้แถมก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้เจ้าสำนักสาวแห่งนี้นะครับตัวเธอเองก็ได้ทำการเคารพพระเอกเพราะเนื่องด้วยที่พระเอกเป็นอาจารย์ปู่ของเธอและก็แม่นางเหลียนเชียก็ยังเป็นอาจารย์ของเธออีกคนนะครับในตอนนี้ก็เรียกเลยเลยว่าตัวเขาเองก็คงจะต้องให้พระเอกนั้นเป็นผู้ปกครองนิกายของพวกเธออีกต่อไปจึงทำให้พระเอกก็แบบไม่ได้ขัดอะไรนะครับทำการหลอมรวมนิกายเทียนหลานของพวกเขาและนิกายไห่แห่งนี้เป็นนิกายหนึ่งเดียวกันรวมถึงก็จะเปลี่ยนชื่อนิกายใหม่อีกด้วยนะครับแต่ในระหว่างที่พระเอกนั้นมุ่งเดินทางมายังตัวเมืองแล้วในตอนนี้ก็ได้มาเจอกับผู้คนชาวบ้านจำนวนมากพยายามวิ่งหนีบางสิ่งบางอย่างนะครับซึ่งพระเอกเองก็เลยได้ถามกับผู้คนที่อยู่ที่นี่ไปว่าสถานที่แห่งนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่พวกเขาเองก็ได้บอกกับพระเอกไปเพียงแค่ว่ามันมีผู้ฝึกตนจำนวนมากบุกเดินทางมายังสถานที่แถวๆนี้เพื่อที่พวกเขานั้นจะมาเอาสมบัติหัวใจสีฟ้าทะเลลึกไปก็เลยทำให้พระเอกที่ได้ยินนะครับก็ไม่ยอมอยู่แล้วสมบัตินี้มันต้องเป็นของข้าเท่านั้นมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนี้ไปจบไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับก็กำลังสนุกกันเลยทีเดียวนะครับ อี พี หน้าตอนหน้าเดี๋ยวมาใหม่ในอาทิตย์หน้าเอาไม่ใช่นะครับแต่วันเสาร์หน้าละกันนะครับบ๊ายบาย